CapCut หนึ่งศูนย์หนึ่ง สอนเปลี่ยนพื้นหลังวิดีโอบน Smartphone ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง มิโนวา ไอ ที ยี่สิบห้า ชั่วโมงผมพายนะครับ คลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนพื้นหลังวิดีโอนะครับ บนโปรแกรม CapCut นั่นเอง เพื่อนๆสามารถกดตัว ไอ ขวามือบนคลิปนี้นะ จะมี playlist นะครับ สอนวิดีโอนะครับมากมายครับหลายซีรีส์เลยนะนะ ไปติดตามชมกันได้นะครับ นะฮะ เพียบเลยนะครับ สี่ร้อยกว่าตอนบวกบวกนะจ๊ะ มา ก็ทำการติดตั้งโปรแกรมนะครับ แล้วก็ กดเปิดไปได้เลยนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ นะ จะมีหน้าต่างแบบนี้นะฮะ ให้ลองสังเกตนะครับ ตรงกลางจอเลยนะ จะมีคำว่า โปรเจกต์ใหม่นะครับ ให้กดเข้าไปเลยนะฮะ เมื่อกดเข้ามาแล้ว เราก็ทำการเลือกวิดีโอนะครับ ที่ต้องการใช้งานนั่นเองนะ สักวิดีโอหนึ่งนะครับ สังเกตที่ ขวามือด้านล่างสุดของจอนะ จะมีคำว่าเพิ่มกดไปเลย เมื่อกดเข้ามาแล้วก็จะมีหน้าต่างแบบนี้นะครับ ด้านล่างสุดของจอนะครับ คือ เมนูนะครับ การแก้ไขทั้งหมดเลยนะ จะอยู่ด้านล่างนะครับ ตรงนี้นะ ถัดขึ้นมากลางจอครับ ส่วนนี้นะครับ คือการ แก้ไขช่วงเวลานะครับ สามารถเลือกเลือกตรงนี้ได้เลยนะครับนะ ว่าเราจะแก้ไขช่วงไหนนะครับ ส่วนด้านบนสุดของหน้าจอนะครับ คือการแสดงผลของวิดีโอนั่นเองนะฮะ และก็สุดท้ายขวามือบนสุดนะครับ ตรงนี้นะครับสามารถ นะครับแสดงผลจอใหญ่ได้ แล้วก็ อันที่สุดท้ายท้ายสุดก็คือการเซฟไฟล์นั่นเองนะครับ ขวาสุดเลยนะจ๊ะ มา ก็ ทำการเลือกนะครับ เมนูที่ชื่อคำว่ารูปแบบนะครับ จะอยู่ทางด้านขวานะครับนะกดเข้าไป ก็จะมีเมนูด้านล่างจอสุดนะครับ แบบนี้เลยนะครับนะ ให้เราเลือกหนึ่งต่อหนึ่งไว้นะครับ ก็จะมีหน้าต่างแบบนี้นั่นเอง สังเกตที่การแสดงผลหน้าจอด้านบนนะครับนะ ถ้าเพื่อนๆเลือกแบบไหนก็จะเป็นแบบนั้นนะจ๊ะ โอเค จากนั้นให้เรากดปุ่มซ้ายมือสุดนะครับ ด้านล่างจอจะเป็นรูป เครื่องหมาย นะครับ น้อยกว่านะครับนะ น้อยกว่านะ โอเคครับ กดเข้าไปครับ ซ้ายสุดก็จะกลับสู่หน้าจาง แบบนี้นะจ๊ะ จากนั้นนะครับให้เรากดคำว่า Canvas นะครับนะกดเข้าไปนะ ด้านล่างจอก็จะมีเมนูขึ้นมานะครับสามเมนูก็คือสี พื้นหลังแล้วก็เบลอร์นะครับ ตอนแรกเลยนะครับให้เรากดคำว่าเบลอร์ก่อนนะครับว่าเป็นยังไงนะครับสังเกตที่ ด้านบนสุดนะครับนะเราสามารถกดเข้ามานะครับสังเกตนะ พื้นหลังนะครับจะมี การเบลอนะครับตาม ที่เรากดนั่นเองนะถ้าเราไม่ใช้เราก็กดซ้ายสุดว่าไม่ใช้ จากนั้นก็กดถูกต้องที่อยู่ทางด้านขวามือล่างสุดได้เลยนะครับ จากนั้นมากดที่คำว่าพื้นหลังนะ ก็จะมีหน้าต่างแบบนี้นั่นเองเราสามารถใส่พื้นหลังได้นะครับเนี่ยแล้วเราก็สามารถแนบย่อ วิดีโอนะครับโดยการใช้สองนิ้วนะครับเนี่ยย่อขึ้นนะครับย่อเข้าย่อออกนะ เนี่ยประมาณนี้เลยนะจ๊ะ นะครับมีเยอะมากเลยนะครับรูปพื้นหลังนะครับสวยๆนะเราสามารถเอาไปใช้งานได้ หรือ เราจะเอารูปภาพนะครับ ที่อยู่ในมือถือของเราก็ได้นะครับให้เรากดปุ่มที่สองนะครับที่เป็นรูปนะ นะกดเข้าไปนะครับเนี่ยปุ่มที่สองนะครับ กดเข้ามาแล้วก็จะเลือกรูปภาพนะครับนะโอ้โหโมโจเพียบเลย นะเดี๋ยวจะมีคลิปสอนแต่งภาพต่อนะครับนะ มีแน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วงอีกเยอะนะที่ยังไม่ได้สอนนะจ๊ะมาเมื่อกดแล้วก็จะมีแบบนี้นะครับเนี่ยอ่านะครับนะเอาไปใส่ได้นะครับ ถ้าถูกใจก็กดขวามือด้านล่างนะครับถ้าไม่ใช้ก็กดปุ่มอันแรกนะครับก็จะไม่มีพื้นหลังนั่นเองนะกดเข้าไปนะครับ ก็จะไม่มีนะจ๊ะเนี่ย ระหว่างในการแก้ไขนะครับเราสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงวิดีโอนะครับเนี่ย บนหน้าจอบนหน้าจอตอนนี้ได้เลยนะครับเนี่ยเออนะจ๊ะ กดเข้าไปนะ โอเคนะครับ ต่อมาสุดท้ายแล้วก็คือสีนั่นเองกดเข้าไปเลยนะ ก็สามารถ เลือกสีได้นั่นเองโอเคครับอ่ะเลือกสักสีหนึ่งสีเขียวไอ้สีเขียว <laughs> สีเขียวนะครับอ่ากดถูกใจก็กด นะ แล้วก็กดขวาล่างเลยนะครับอ่า นะฮะเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการ เปลี่ยนพื้นหลังเบื้องต้นนั่นเองนะ จากนั้นนะครับเราก็กดซ้ายล่างเหมือนเดิมนะครับ เพื่อทำการ back กลับนะ จากนั้นนะเราสามารถกดปิดนะครับที่อยู่ด้านซ้ายมือก็ได้นะครับ ลองกดดูนะ ซ้ายมือที่เป็นกากบาทนะ กดเข้าไปจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อกดมาแล้วนะครับ สังเกตตรงกลางจอนะครับ จะมีระบบนะครับ เซฟแบบล่างให้เราทันทีนะครับ ป้องกันนะครับ ไฟล์หลุดไฟล์หาย ต้องมานั่งทำใหม่นะครับ โหดีมากเลยอ่ะนะเราสามารถกดเข้าไปแก้ไขได้นั่นเอง โอเคนะ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์นะครับ ถ้าจะติดตามคลิปใหม่ๆก็กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ